สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกันโอ้โห
โอ้ของทะเลคุณผู้ชมวันเนี้ย
วันนี้ทะเลซีฟู้ดนะครับ
ใช่
มีหมึก มี
กุ้ง
กุ้ง มีปูลายดูมาลายอย่างเงี้ย
มันลายมากเลยนะ
<laughs> เออลายมากเลยครับผม
โตเต้เลยอะ
เหมือนมาลายเลย กินเลยงั้นนะ มาคุณผู้ชมครับผมบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะครับ เรามากินของทะเลด้วยกัน เรามากินกุ้งกินปูกินหอยครับไอหอยไม่มี
จุ้ง หมึกสิหมึก อ๋อ
อุ้ย
หัวมัน
โอ้ยไข่
เคยกินไหมเนี่ยบีเกมปูเนี่ยเหมือนผมไม่เคยกินนะ
เคยมาตำทีนึงอ่ะ
เหรอ
อุ้ยอร่อยมาก เนื้อหวานมาก
แต่ผมจับดูเมื่อกี้ตัวหนักมากนะ
โอ้ไข่ยังหวานเลย
กุ้งแล้วก็ยังมันเหมือนเดิม
กินปูกันเลยคุณผู้ชมอันนี้นึ่งมามันก็จะมีน้ำหน่อย
ใช่
โห มาครับคุณผู้ชม นี่กันเลยกินปูกันเลยครับ
กินของอร่อยกันเลยอ่ะ
บรรยากาศก็ฝนตกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมตกทุกวันเลยครับผมไม่มีวันหยุด
ถ่ายอยู่นี่ก็ตกอยู่
อยากให้มันหยุดสักวันสองวันไม่หยุดเลย เนื้อหวานมาก เนื้อหวานมาก
เฮ้ยมันขาวจัง
เนื้อหวานมาก ชม
โอ้โหพี่เกม กุ้งหัวมันมากอ่ะ ไข่ก็มัน
มีตัวไข่ด้วยนะ
ใช่ไข่มัน
มีตัวไข่มา 2-3 ตัวครับผม
โอ้
บรรยากาศฝนตกคุณผู้ชม ไปไหนไม่ได้ครับวันนี้
อยู่ในบ้านเลย เนี่ย หัวมันมาก
เรามีหมึกไข่ด้วยนะอย่าลืมหมึกไข่นะ ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวข้าวเหนียวเนาะโอ้ยอย่างมันอ่ะ โอ้โหคุณผู้ชม เป็นไงปูพี่เกม
หวาน
สรุปมันชื่อปูอะไร
ปูลาย
ปูลาย
ถ้าไม่ผิดนะ
นะ ปูลายหรือปูเสือ
ใช่ไหมครับคุณผู้ชมน่าจะปูลายเนาะ ปูดาว ปูดาว
ปูดาวอีกแบบไม่ใช่เหรอ
นะดีละ ค้นกันก็ได้นะจิ้ม พริกมันอยู่ข้างล่างในนี้แหละ ตัวนี้พี่จองนะไข่
หัวมันมากพี่เกมใช่ผมอยากได้ข้าวเหนียวเลยหัวแบบมันอะ
เหรอ โอ้โห หัวมันสุกหรือเปล่า
มันจุ่นเลยอะ
น่าจะไม่สุก
ไม่เป็นไรกินได้เลย
น
ไหนผม
นสายสดคุณผู้ชม
ขอลองหมึกหน่อยนะคุณผู้ชม
กินได้
มันจะเด็ดสักขนาดไหน
เอาไปเลย
โอ้ อันนี้หมึกอาเจนใช่ไหมพี่เกม
หมึกอาเจน
หมึกอาเจน
ไข่
หมึกอาเจนที่มาจากไทย
นึ่งสุกไปนิดนึงนะตัวยังใหญ่เลย
โอ้โห
มันหด
ได้นะ
คุณผู้ชม ไข่กุ้งอย่างอร่อยเลย
ทำไมวันนี้สดหมดเลยอ่ะ
อันนี้เขามาจากมหาชัย
เนี่ย หมึกก็มัน มันไข่อ่ะ
กุ้งอย่างอร่อยเลย ไม่ได้กินกุ้งแบบนี้นานมากเลย
ถึงกับอยากได้ข้าวเหนียวอ่ะกุ้ง หัวมันมาก
แต่หัวสุกเหรอ
สุกสุก ไม่สุกก็ไม่รู้ผมกินไปแล้ว
อ๋อสุกครับ กล้ามพี่กัดไม่ได้อ่ะ คุณผู้ชมกล้ามใหญ่มาก
เดี๋ยวผมกัดให้ เฮ้ย
เดี๋ยวคอนทุบผิดก็ได้ เดี๋ยวพี่เอาคอนทุบเอา พี่กลัวเดี๋ยวทำให้น้องฟันหลุดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตาบาปไง มันหลุดไปข้างแล้วอ่ะเพราะไก่อ่ะ
เอาให้มันสุดไปเลยงั้นเอาให้มันหลุดทุกซี่
เดี๋ยวมา ถ้ามันหลุดเพราะกล้ามปูอีกนี่เดี๋ยวมันเป็นตาบาป
ผมใช้ฟันกราม
ละ
เพื่อนน้ำลายเลยหรอก ผมขอลองบ้างคุณผู้ชม
เอาเลยเอาเลย ปูยังอร่อยเลย้เออน่าตัวใหญ่นะ
โอ ย เบิ่มอ่ะ ต้องจะฝ่ามือเลย
กล้ามอร่อยมากคุณผู้ชมต้องทุบหวานเนื้อหวานเนาะ
ยังไม่ได้กินเลย เนื้อหวานเนาะ
จริงเนื้อหวาน
ยังไม่ได้ชิมเลย
ลองชิมหน่อย เนื้อยังหวานเลยอ่ะ
แกะมาคุณผู้ชมแกะก่อนโอ้โหมีมันมีไข่มีไข่ โอ้
เอาวางไว้นี่ เอาวางไว้นี่กระดอง
ผมขอกินกระดองก่อนเลย ผมกินยังไงดีคุณผู้ชม
มานี่กินไม่เป็นนะมานี่
ไข่มันมากเลยบอกกินได้อยู่ โอ้ เหมือนปูไข่ดองเลยอ่ะ
แต่ไข่มันไม่เยอะเนาะ นี่มันอยู่ตรงนั้นไงนู่นน่ะกล่อง
ไม่ต้องเรากินได้ <laughs> ยังมัน
ขาก็ใหญ่นี่คุณผู้ชมมีเนื้อ
โอ้ โหมันกว่าปูม้าอีกพี่เกม
พี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับปูม้านะ
เนาะ นี่ คุณผู้ชม
มันก็หวานอยู่เหมือนกันนะเนื้อเยอะอยู่ เนื้อเยอะด้วย โอ้ย
กระดองมันเลย
เนื้อปูอร่อย
เนี่ยพอกินปูแล้วต้องใช้เวลา
นิดนึงครับผมของทะเลของแก่เนาะมันต้องช้านิดนึง
แงะมันครับ ใช่
ปูตัวนนไข่อ่ะ ไข่อ่ะ
นี่อ่ะ
ไข่มัน
มันมากเลยขูตรงกระดองมันเมื่อกี้อย่างมันอ่ะ <laughs> งัดไม่ออก
กินของง่ายๆดิ
ได้แล้วคุณผู้ชม โอ้ย
ปาด มาคักแท้บ่าวน้อย
คล้ายๆปูม้า
โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ย โอ้โห อันนี้รากอันนี้ผักชีนะเนี่ย
เราใส่รากผักชีหอมดีอะ
ใช่
อุ้ย
ฝน
<laughs> มันจะมาอีกแล้วเหรอ
น้ำค้าง มันออก ไม่ได้เอาอะไรมาตัดไปนะ
ปูไข่มันมากเอ้ยไม่ใช่ปู ปลาหมึก <laughs> ลืมชื่อ เห็นไหม ผมกัดไปผมยังอันนี้เมื่อกี้มันมากเลย
ไม่ได้ของล้ำอันนี้
มันเป็นแบบมันนัว
เหมือนอาเจนมาลอย มันแบบมันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันเอาสีอันนี้หน่อยอ่ะสีค้ำๆหน่อย เนี่ย
สีมันข้นๆ
นี่จิ้มนี่มันนะคุณผู้ชม
มันจะข้นๆนี่มีไข่
เฮ้ย
เนี่ยคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย
มันติดไข่มาโอ้โห
พี่เอานะตัวแรก
สุดยอดเลยฮะ
ตัวแรกอะจองนะตัวนี้
ผมจับมาก่อนอะ
หมึกหนึบมาก
ฝนตกคุณผู้ชมไปก้านปูมา วะ
นอนหลับพุดปูดอยู่บ้านครับพี่
ฮะ ไปไหนนอน โอ้โหลมมา
อร่อย
มัน เห็นออกไหมเนี่ยพี่เกม ฝนอย่างเงี้ย
เราตัวนี้สิ ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ดูนี่มัน
เฮ้ยโอ้โหน้ำจกเลยเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยตัวผู้ไม่มัน
ไม่มีไข่เหรอ
ไม่มีไข่ครับตัวนี้ ผิดแล้ว ผิดตัว
<laughs> บางตัวจับมาหนักมันหนักน้ำไม่เฉยนะพี่เกม หูย
โอ้ย แต่เนื้อครับผมเนื้อแน่นครับ นี่ เนื้อแน่นกล้ามใหญ่ มันสุดๆ
โอ้
โอ้ยกุ้งก็
เหมือนหัวมันแก้วอะ
กุ้งก็อร่อย ดีหมดวันนี้
หัวมันแก้วเนี่ยพี่เกม นี่คุณผู้ชม โหมันมาก
ปูดาวเนื้อเยอะมากตัวใหญ่อะ นอนกินเร็วๆโอ้ยฝนมาแล้วคุณผู้ชมฝนมาอีกแล้วครับผมโอ้โห มันจะให้ไม่มีเวลาให้เราเลยเนี่ย
ฝนไล่อะทั้งวันเลยวะเนี่ย
แสงไม่มีเนี่ย
หมึกเราจะกินยังไงเนี่ยพี่เกม
ฮะ
หมึกอะ <laughs> ไม่ได้กรรไกรมา
ไม่เนี่ย กินหนวดไปแล้ว โอ้ยคุณผู้ชมครับผม
สุดยอด ปาด โอ้มันทุกตัวจริงๆ
สายกุ้งนี่หว่า
ใช่ ทุกสายแหละ มีให้กินกินหมดแหละ
แล้ว
<laughs>
สายแดก
ใช่ใช่ใช่ ผมแกะกุ้งผมเป็นคนที่แกะกุ้งเร็วมากนะ เซียนแกะกุ้งมากเลย ทำไมตัวนี้มันหัวแตกอะพี่เกม
มันโดนเพื่อนชก
โอ้โหหัวแตกเลยเนี่ย
โอ้โหอย่างแน่นเลย
แต่ว่าตัวผมแน่นกว่า
เฮ้ย
คุณผู้ชม ตัวนี้สุดยอดอะ
เอามึงเนี่ย มึก
<laughs> โอ้ยหัวแตก
โอ้โห สุดกุ้งมันนี้สุด อย่างมันนะ กันเลยก็ได้อ่ะมาให้เช็คหรอก
ฉีกเอา ก็แบ่งคนอื่นบ้างสิ
แน่มีตั้งหลายตัว
เนี่ยคุณผู้ชม
มันมาแล้วเนี่ยตกอีกแล้วเนี่ย
มันจะข้นๆ
บ้านคุณผู้ชมตกไหมครับฝน บ้านเราเนี่ยตกมาเป็นอาทิตย์เพื่อครึ่งเดือนแล้วนะไม่หยุดเลยทุกวันเลยนะ
ใช่
แต่มันไม่ตกไม่เยอะคุณผู้ชมตกแบบตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
กระปิดกระปอยอ่ะ
บางครั้งก็ลงมาหนักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไป แต่ตกทุกวัน
บางครั้งก็เหมือนจะมีใจแต่ก็ไม่มี
เนี่ยครับผมยังหวานเลยเนื้อแล้วก็กล้ามใหญ่มาก
ไม่เป็นไร
เนี่ย
อร่อยจริงอร่อยจริง
อ่ะ
อือหือ
ใครไปทุบ เมื่อกี้จะนึ่งตอนนึ่งเอาสากโคกทุบมาก็ดีแล้ว
เออเนาะ ลืมเม็ดเลย
ไม่พี่นึกแล้วแต่มัน
หัวซุปเปอร์มันแก้ว
แต่พี่เจอแจ็คพอตซุปเปอร์เนื้อครับผมมันหวาน
นี่ มันเป็นแบบว่า เป็นแก้วเลย
นอนยายมา
ยายก็ตรวจยาย <laughs> เนี่ยอันนี้ซุปเปอร์มันแก้วจริงคุณผู้ชม
เจอก็ไม่พี่บ้างพี่ไม่ได้เจออะไรเลยเดี๋ยววันนี้
อืม ฮะ <laughs> อืม อร่อยอร่อย
ลาคุณผู้ชมแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม กะว่าจะมากินแบบฟินๆคุณผู้ชมนานๆหน่อยตอนนี้ฝนไล่เรามาอีกแล้วนะครับผม
อุตส่าห์มาเยอะ
ตอนนี้ฝนตกแต่หลังหมดแล้วไปวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ